แรงงานเขมรแห่กลับบ้านระลอกใหญ่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มีแรงงานชาวกัมพูชาทยอยเดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดทำให้บรรยากาศบริเวณหน้าด่านชายแดน เต็มไปด้วยแรงงานที่รอคิวเดินทางข้ามแดนกลับบ้านเกิด โดยมีนายอำเภอคลองใหญ่ พร้อมด้วยนาวาโทธีรพลลำไยสถิต ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 18-2 และหน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมกับฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากร และตรวจคนเข้าเมืองชายแดน ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนของคนไทย และดูแลการเดินทางกลับของแรงงานชาวกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มมาตรการตรวจสอบสัมภาระอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยและระเบียบเรียบร้อยบริเวณจุดผ่านแดน โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมา มีแรงงานกัมพูชากว่า 1,000 คน เดินทางกลับประเทศ และคาดว่ายอดการเดินทางกลับจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ขณะที่คนไทยที่เดินทางข้ามแดนในช่วงเช้ามีประมาณ 110 คน การเดินทางกลับของแรงงานกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการเคลื่อนย้ายแรงงานระลอกใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือน ท่ามกลางการจับตาสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่าย